สวัสดีครับ ผมชื่อนายพัชรดนัย ครบศรเลขที่ สิบเก้า ปวชสองทับหนึ่งแผนกช่างยนต์ครับ วันนี้ผมจะมาอ่านวงจรไดชาร์จครับ เมื่อสวิตช์กุญแจอยู่ที่ตำแหน่ง on กระแสไฟฟ้าไหลเข้าไปที่ฟิวส์ สิบ แอมป์เกต ไปยังปลั๊ก สี่ บี ขั้วที่ สิบเก้า ไหลผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปยังปลั๊กต่อ สี่ เอ หนึ่ง ขั้วที่ หนึ่ง ไหลผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปยังปลั๊ก A ขั้วที่ สอง จากนั้นกระแสไฟฟ้าไหลเข้าไปยังขั้วที่ ไอ จี ของ ไอ ซี Regulator ซึ่งขั้ว ไอ จี เป็นขั้วที่ติดตั้งอยู่กับฝาท้ายของ Alternator ขั้ว ไอ จี เป็นขั้วที่ต่อกับสวิตช์กุญแจ เพื่อนำกระแสไฟฟ้าไปเลี้ยงวงจร ไอ ซี เมื่อเปิดสวิตช์กุญแจไปที่ตำแหน่ง on กระแสไฟฟ้าไหลไปที่ฟิวส์ เจ็ดจุดห้า แอมป์ เอ็ม อี ที ไปยังปลั๊ก ซี เอ็ม ขั้วที่ หนึ่ง ไหลผ่านสายไฟเส้นสีดำไปยังปลั๊ก A ขั้วที่ หนึ่ง ไปยัง Combination Meter ไปยังปลั๊ก B ขั้วที่ หนึ่ง ไหลผ่านสายไฟเส้นสีน้ำเงินไปยังปลั๊กต่อ เอ ดี สาม ขั้วที่ สิบห้า ไปยังไหลผ่านสายไฟเส้นสีน้ำเงินไปยังปลั๊กต่อ ซี เอ หนึ่ง ขั้วที่ สี่ ไหลผ่านสายไฟเส้นสีน้ำเงินไปยังปลั๊ก A ขั้วที่ สี่ จากนั้นกระแสไฟจะไหลเข้าไปที่ขั้ว L ของ ไอ ซี Regulator ซึ่งขั้ว L เป็นขั้วที่ติดตั้งอยู่กับฝาท้ายของ Alternator ขั้ว L เป็นขั้วที่หลอดไฟเตือนกับไฟชาร์จอยู่ที่แผงหน้าปัด เมื่อกระแสไฟออกจากขั้วบวกของแบตเตอรี่ไปยังฟิวส์ หกสิบ แอมป์เมตร ไปยังปลั๊ก B ขั้วที่ สอง ไหลผ่านสายไฟเส้นสีขาวไปยังปลั๊ก หนึ่ง ดี ขั้วที่ หนึ่ง ไปยังฟิวส์ที่ หนึ่ง ของ เจ็ดจุดห้า เอ็ม แอร์ เอ แอล ที เอส ไปยังฟิวส์ที่ สอง ไปยังปลั๊กที่ หนึ่ง ไหลผ่านสายไฟเส้นสีขาวไปยังปลั๊กต่อ ซี เอ หนึ่ง ขั้วที่ ห้า ไหลผ่านสายไฟเส้นสีขาวไปยังปลั๊ก A ขั้วที่ หนึ่ง จากนั้นกระแสไฟจะไปจะไหลผ่านไปที่ขั้ว S ของ ไอ ซี Regulator ซึ่งขั้ว S เป็นขั้วที่ติดตั้งอยู่กับฝาท้ายของ Alternator ขั้ว S เป็นขั้วที่ต่อกับไฟบวกจากแบตเตอรี่ เพื่อนำเพื่อจับแรงเคลื่อนที่ใช้สำหรับควบคุมการประจุไฟ จากนั้นกระแสไฟฟ้าของ ไอ ซี Regulator ไปยังขั้ว B ของ Alternator ไปยังปลั๊ก B ขั้วที่ หนึ่ง ไหลผ่านสายไฟเส้นสีดำไปยังปลั๊ก C ขั้วที่ หนึ่ง ไปยังฟิวส์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ เอ แอล ที ไหลไปยังแบตเตอรี่ ซึ่งขั้ว B เป็นขั้วที่จ่ายไฟฟ้าจากการผลิตของ Alternator เพื่อนำกระแสไฟฟ้าไปประจุที่แบตเตอรี่ จากนั้นกระแสไฟฟ้าของ ไอ ซี Regulator ไปยังขั้ว M ของ ไอ ซี Regulator ไปยังปลั๊ก A ขั้วที่ สาม ไหลผ่านสายไฟเส้นสีชมพูไปยังขั้วที่ ห้าสิบ ของกล่อง อี ซี ยู ครับ ขอบคุณครับ